บรรยากาศฝนตกชุ่มชื้นแบบนี้เราพาทุกคนมากินผัดไทยโบราณที่ขายมานานมากกว่า 50 ปี ร้านของคุณป้าไม่มีชื่อนะคะ ส่วนหน้าร้านเปิดขายตามปกติ เมนูมีหลากหลาย แถมเป็นราคาที่จับต้องได้ เครื่องปรุงมีหลากหลายให้เลือกมากมาย ที่เราสั่งมาทานนะคะ ก็จะเป็นผัดไทยใส่ไข่ราดกากหมูเจียว ราคานี้เพียง 25 บาทเท่านั้นเอง ถูกมาก
ว้าวผัดไทยตอกจีนปั๊บ เอาครับ25 บาท แล้วมีเครื่องเคียงให้อย่างเงี้ยอีกอ่ะ ผัดไทยอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่เคยทานมาก่อนนะฮะมันเพราะว่าเขาใส่เต้าเจี้ยวด้วย นะครับ แล้วเป็นอีกรสชาติหนึ่งฮะ ผมว่ามันแปลกดีแล้วน่าทานมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ
สำหรับใครที่อยากลองกินผัดไทยอร่อยๆและบรรยากาศดีๆแบบนี้ตาม go2get มาที่นี่ ซอยบ้านตรอกจีน จังหวัดตาก มาลองกันเยอะๆนะคะ
Go to get ไปด้วยกัน